ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในวิชามรดกนะครับเราจะมารุยเนื้อหาใหม่กันนะครับเป็นวิชาใหม่กันเลยทีเดียวนะฮะบางคนบอกโหรอมานานวิชานี้นะครับบางคนบอกพี่หมอครับ <coughs> ในเรื่องของครอบครัวเนี่ยพี่หมอต้องไปอัปเดตเนื้อหาอะไรหรือเปล่าถ้ามีเวลาก็จะไปอัพสักนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจในส่วนของหลักการที่พี่หมอสอนแล้วเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนรายละเอียดนิดหน่อยเท่านั้นเองจากอย่างเช่นนะฮะอย่างเช่นจากชายเนี่ยนะฮะต้องเป็นผู้มั่นหญิงเท่านั้นเนี่ยนะฮะมันก็เปลี่ยนเป็นชายชายหญิงหญิงได้เปลี่ยนจากผู้มั่นเป็นผู้รับมั่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นไม่ได้แบบเป็นชายมั่นกับหญิงมั่นอะไรเหมือนแต่ก่อนเนี่ยนะฮะส่วน detail อย่างอื่นเพิ่มเติมก็จริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะปรับได้สมมุติเราไปอ่านสรุปเพิ่มเติมเนี่ยเราก็มาปรับใช้เนี่ยเราก็สามารถที่จะตอบข้อสอบในวิชาครอบครัวได้นะครับเพราะนั้นพี่หมอก็เลยมามรดกซะก่อนนะครับนะอ่ะทีนี้ในมรดกเนี่ยหลายคนบอกโหค่อนข้างยากนะพี่หมอโอ้มาตราเยอะตัวละครเป็นสิบเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของครอบครัวเนี่ยพี่หมอเนี่ยเคยจัดลำดับไว้ว่ามันอยู่ในลำดับที่เป็นแรงบีนะค่อนข้างง่าย สำหรับพี่หมอเนี่ยในเรื่องของวิชามรดกเนี่ยมันมี keyword อยู่สองอันที่เราจะต้องพยายามทำให้ได้เลยนะหนึ่งก็คือในเรื่องของแผนภูมิครอบครัวนะฮะหรือว่า pedigree เนี่ยนะฮะต้องเขียนให้ถูกนะใครเขียนผิดเขียนมั่วในผิดทันทีนะฮะแบ่งมรดกกันไม่ถูกเนี่ยนะฮะ อย่างที่สองที่สำคัญก็คือเราต้องทำความเข้าใจในเรื่องของว่าเฮ้ยแบ่งมรดกเนี่ยแบ่งยังไงในกรณีมีพินัยกรรมไม่มีพินัยกรรมในกรณีที่มีภรรยากรณีที่ไม่มีภรรยาแบ่งยังไงเนี่ยโอ้เราต้องเข้าใจอย่างนี้ซะก่อนนะพอเราเข้าใจอย่างนี้ปั๊บเราก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมพวกอะไรฮะพวกการถูกตัดถูกกำจัดอะไรก็ว่ากันไปนะนะเดี๋ยวสอนให้ฟังแล้วกันไม่ได้ยากขนาดนั้นอ่ะพูดง่ายๆไม่ได้ยาก ทีนี้ก็เข้าสู่ช่วงพี่หมอขอขิงบางคนบอกพี่หมอครับ ผมเนี่ยเรียนกับแกมาตั้งแต่มหาชนเนี่ยนะเออตอนนั้นยังไม่มีขิงนะเริ่มมาขิงแถวแถวอาญาเนี่ยนะฮะ <laughs> เพราะว่าตอนนั้นมีคนมาคอมเมนต์ว่าโอ้ยพี่หมอจบเร็วได้อะไรขึ้นมาวะแต่ก่อนไม่เคยโชว์เกรดนะอาจจะโชว์บ้างบางคลิปอะไรเงี้ยแต่ว่าเออส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าโชว์เดี๋ยวนี้ก็เลยขิงซะเลยในเมื่อมีคนบอกว่าจบเร็วแต่ว่าเกรดไม่ดีก็เลยขอขิงซะหน่อยเนี่ยนะอ่าพี่หมอจบหมอนะฮะเป็นนายแพทย์นะฮะจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองเนี่ยไม่ได้ถือเหรียญอยู่นะ <laughs> นะครับแล้วก็นิติรามเนี่ยใช้เวลาเรียนสองปีจบนะครับนะเรียนปีหกสามจบฤดูร้อนหกสี่นี่นี่นี่เอามาให้ดูเลยว่าจบจริงนะจ๊ะแล้วก็ จี พี เอ เนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าหนึ่ง นะครับเฉพาะวิชากฎหมายเพราะว่าวิชาเทียบโอนเนี่ยเอ่อพี่หมอไม่ได้เรียนวิชาทั่วไปเลยใช้สิทธิเทียบโอนเขาก็เลยให้ C บวกมาหมดเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็เลยไม่ได้เกียรตินิยมทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเออหลักเกณฑ์เนี่ยมันถึงนะ <laughs> บางคนบอกพี่หมอโอ้ไม่ได้เกียรตินิยมแต่จริงๆเนี่ยถ้าดูเกรดจริงๆในเหรียญทองเอ้ยไอเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะจ๊ะจะเหรียญเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะส่วนวิชามรดกนะครับพี่หมอก็ได้ A มานะจ๊ะได้ A มานะจ๊ะโอเคไหมโอเคไหมอ่ะสำหรับใครที่อยากจะดูเราก็ไม่ต้องมานั่งจดนะโอ้พี่หมอแนะนำเลยอย่าจดเลยนะฮะบางคนบอกพี่หมอครับผมเป็นสมาชิกพี่หมอเนี่ยโอ้ผม ทำไมผมยังสอบตกอ่าเพราะแกไม่มีเอกสารการสอนไงโอ้มานั่งจดทีละคำจดผิดจดถูกเนี่ยนะฮะนี่ติดต่อนะฮะชีตได้เลยนะฮะที่เพจติวกฎหมายกับพี่หมอนิติรามตอนนี้นี่ผู้ติดตาม ห้าหมื่น กว่าแล้วนะจ๊ะเออไปติดตามกันได้นะครับนะอ่ะสำหรับตรงนี้ก็มีถึงวิชามรดกแล้วนะเดี๋ยวทำวิชานี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บก็จะประกาศหน้าเพจก็ไปดูกันได้นะครับนะแนะนำแนะนำบางคนบอกโหดูสมาชิกนะแปดสิบบาทรักษาทุกโรคอะไรเงี้ยโอ้มันจดไม่ทันนะจ๊ะเออ นะครับนะอ่ะทีนี้ มาดูเนื้อหากันก่อนแต่ก่อนเลยเนี่ยก่อนปีพี่หมอสักปีสองปีเนี่ย วิชามรดกนี่สี่ข้อนะจ๊ะถ้าใครไปดูข้อสอบเก่าสักสิบปีจะรู้เลยว่าวิชามรดกเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยสี่ข้อ ข้อแรกเนี่ยนะฮะจะออกในเรื่องของมรดกแล้วก็สิทธิหน้าที่ของทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อย บอกว่าเฮ้ย ไอในกรณีมีการกู้ยืมเออไม่ใช่กู้ยืมมีการยืมใช้คงรูปยืมรถยืมอะไรเนี่ยนะฮะหรือการเช่าบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้เช่าหรือผู้ยืมตุเย่ไปเนี่ยหรือตายไปเนี่ยนะฮะสิทธิ์จะตกแก่ทายาทไหมอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยนะฮะแล้วถ้าเกิดว่ากรณียืมใช้สิ้นเปลืองล่ะจะเหมือนกับยืมใช้คงรูปไหมกรณีเช่าทรัพย์จะเหมือนกับเช่าซื้อไหมกรณีเช่าทรัพย์ธรรมดากับเช่าทรัพย์ที่เป็นสัญญาต่างตอบแทนพิเศษที่ยิ่งกว่าเช่าทรัพย์ธรรมดาเนี่ยจะเหมือนกับเช่าทรัพย์ธรรมดาหรือเปล่าอ่าอันนี้ออกข้อสอบนะครับนะ เอ่อหนึ่งข้อ ข้อที่สองที่จะออกข้อสอบในสมัยก่อนเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการแบ่งมรดกนะฮะ การแบ่งมรดกเนี่ยจะมีตั้งแต่ว่ามีพินัยกรรมไม่มีพินัยกรรมมีภรรยาหรือไม่มีภรรยาอ่าเพราะมันแบ่งไม่เหมือนกันถ้ามีภรรยาในภรรยาจะตามไปแบ่งทุกทุกอะไรฮะทุกลำดับเลยนะครับนะแล้วก็การรับมรดกแทนที่หรือการสืบมรดกเนี่ยก็คือจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าสมมุติว่าคุณปู่เนี่ยนะฮะโอ้คุณปู่เนี่ยมีทรัพย์สมบัติมหาศาลเนี่ยนะฮะเรียกว่าเป็นปู่โสมเลยนะฮะปู่เนี่ยอาจจะมีลูกอยู่สามคน ปรากฏว่าลูกคนที่หนึ่งเนี่ยอาจจะแบบโอ้เสเพไปหน่อยฮะ ก็เลยตุยไปก่อนแต่ว่าลูกคนที่หนึ่งเนี่ยมีลูกก็คือมีหลาน ไอ้ตัวลูกเนี่ยของลูกคนที่หนึ่งเนี่ยสามารถมารับมรดกแทนที่ได้นะครับนี่คือลักษณะของการรับมรดกแทนที่ถึงแม้ว่าตัวผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้มรดกก็คือคุณลูกเนี่ยนะฮะได้ตุยเย่ไปแล้วเนี่ยคุณหลานก็สามารถที่จะรับมรดกแทนที่ได้หรือในกรณีการสืบมรดกก็มีความหมายคล้ายกันแต่จะมีการใช้ที่แตกต่างกันเช่นถ้าเป็นลูกบุญธรรมอ่ะเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยนะฮะตรงนี้รับมรดกแทนที่ไม่ได้แต่สืบมรดกได้อ่ะเพราะนั้นมันก็จะอยู่ในหลักเกณฑ์เดียวกันของรับมรดกแทนที่กับสืบมรดกก็คือในกรณีคนที่เรียกได้ว่า อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกเนี่ยเปิ้ลเกิดเอ่อเขาเกิดแบบตายไปก่อนเนี่ยนะแต่ว่าคุณปู่ยังไม่ตายเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ไปรับมรดกแทนที่หรือไปสืบมรดกจากคุณพ่อเราที่เสียชีวิตไปก่อนได้นะครับนะนี่คือในเรื่องของการแบ่งทรัพย์มรดกกับการรับมรดกแทนที่แล้วก็การสืบมรดกทีนี้เนี่ยไอ้ข้อนี้มันมักจะไม่ได้ออกเดี่ยวๆมันมักจะมีเขาเรียกว่าโอ้โหการเสียสิทธิ์ในการรับมรดกฮะ แฝงเข้ามาด้วยอาจจะบอกว่าโอ้ยลูกคนนี้ไม่ชอบพ่อมากนะ ที่พ่อไปอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยทำการโอ้โหเรียกได้ว่าชั่วร้ายมากเลยฮะพยายามจะไปยิงคุณพ่อเงี้ยโอ้โหชั่วจริงๆเลยเนี่ยนะฮะ ก็จะมีโอกาสที่จะถูกกำจัดในฐานะที่เป็นทายาทที่ไม่สมควรแล้วฮะเรียกได้ว่าไปอะไรฮะไปยิงเลยทีเดียวแล้วฮะยิงเจ้ามรดกเงี้ยหวังมรดกหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนี่ยนะฮะหรือจะถูกกำจัดด้วยสาเหตุอื่นเช่นปลอมพินัยกรรมมั่งนะฮะยักย้ายทรัพย์มรดกมั่งอ่าอันนี้คือการถูกกำจัด ไม่ให้ได้รับมรดกส่วนการถูกตัดเนี่ยก็จะมีในโจทย์อย่างเช่นว่าโอ้ยลูกคนนี้มันเสเพเหลือเกินเจ้ามรดกก็เลยบอกว่าไม่ให้มรดกมันเรียกได้ว่าตัดออกจากกองมรดกของแท้เนี่ยนะของแท้เลยเนี่ยนะ อ่านี่คือการถูกตัดส่วนการถูกสละเนี่ยนะฮะการสละก็คือเมื่อกี้จะเป็นกรณีถูกตัดนี่คือจากตัวเจ้ามรดกหรือว่าเจ้าของมรดกผู้ตายเนี่ยไม่ให้เราได้รับมรดกถูกกำจัดอาจจะเป็นกรณีที่ว่าญาติญาติเราไม่อยากให้เราได้รับมรดกก็เลยพยายามจะใส่ความเราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะส่วนสละนี่จะเป็นกรณีแบบสมัครใจว่าเอ้ยผมไม่อยากได้มรดกของตระกูลนี้มันเป็นตระกูลต้องสาปอะไรก็ว่ากันไปเหมือนในหนังเนี่ยนะฮะไม่เอาอ่าก็สามารถสละได้หรือกรณีที่เรามีสิทธิ์จะได้รับมรดกแต่เราก็ปล่อยปละละเลยไม่ฟ้องในอายุความนี้ก็จะเสียสิทธิ์ได้นะไม่ฟ้องในหนึ่งปีก็เสียสิทธิ์อะไรอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ ส่วนเรื่องอื่นๆที่นานๆจะออกทีอย่างเช่นมรดกของพระภิกษุนะฮะหรือกรณีที่อาจจะเป็นประเภทไม่มีญาติพี่น้องตัวคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบเนี่ยนะฮะโอ้ลูกก็ไม่มีเมียก็ไม่มีนะฮะมรดกอะไรนะพินัยกรรมก็ไม่ทำอ่าแบบเนี้ยมรดกอาจจะตกแก่แผ่นดินได้นะจ๊ะเอาเสร็จเลยอย่างนี้เนี่ยนะฮะ <laughs> หรือพินัยกรรมมีกี่แบบแต่ละแบบต้องทำอย่างไรก็อาจจะออกได้นานๆทีนะครับแล้วก็เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการเขียนแผนภูมิครอบครัวแผนผังครอบครัวหรือใครจะเรียกเพชรดีกรีซึ่งไม่ใช่อาหารสุนัขแต่อย่างใดเนี่ยนะฮะเอออันนี้ต้องเขียนเลยเดี๋ยวพี่หมอจะสอนเขียนด้วยแล้วก็ในแต่ละตัวอย่างก็จะมีตัวอย่างว่าเฮ้ยต้องเขียนยังไงให้ฟังด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้น วิชานี้ไม่ซื้อชีตไม่ได้นะจ๊ะเออทีนี้ บางคนบอกพี่หมอครับ แล้วตอนนี้มันออกโอ้โหแต่ก่อนขอบเขตพี่หมอเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมีสี่ข้อนะมันก็ออกสี่ข้อใช่ไหมจ๊ะ แล้วตอนนี้ครับพี่หมอครับมันมีสามข้อเนี่ยมันยังออกข้อไหนอยู่คำตอบคือข้อนี้ยังออกอยู่นะครับนะข้อนี้ยังออกอยู่ว่าเฮ้ยกรณีสัญญากู้ยืมเอ่อยืมใช้คงรูปยืมใช้สิ้นเปลืองเช่าทรัพย์เช่าซื้อให้สิทธิ์เก็บกินให้สิทธิ์อาศัยให้สิทธิ์เหนือพื้นดินเนี่ยไอ้สิทธิ์แบบไหนมันตกทอดไม่ตกทอดเนี่ยอันนี้ยังออกข้อสอบอยู่หนึ่งข้อนะครับเนาะอย่างที่สองครับที่ออกข้อสอบก็คือการแบ่งทรัพย์มรดกการรับมรดกแทนที่กับการสืบมรดกเนี่ยอันนี้ก็ยังออกอยู่แล้วก็ในเรื่องของการเสียสิทธิ์เนี่ยก็ยังออกอีกหนึ่งข้อนะครับนะส่วนเรื่องพวกเนี่ยฮะมรดกของพระภิกษุมรดกตกแก่แผ่นดินแล้วก็พินัยกรรมเนี่ยในช่วงปีหลังๆแทบไม่เคยเห็นออกเลยนะครับนะเพราะว่ามันถูกจำกัดจากสามหน่วยกิตเหลือสองหน่วยกิตก็คือจากเดิมเคยออกได้สี่ข้อก็ออกได้แค่สามข้อนะครับนะอ่ะโอเคแนวทางของเราเหมือนเดิมครับเราจะทำกันไป ทีละข้อทีละข้อนะครับก็คงไม่ต้องพูดแล้วเนาะใครที่ตามมาจนถึงวิชามรดกเนี่ยก็คงรู้สไตล์กันหมดแล้วนะครับอ่ะทีนี้เนื้อหาสำคัญที่เราจะไล่เรียงกันไปเมื่อกี้ก็คือที่เรารู้ว่าเฮ้ยเรารู้ข้อสอบแล้ว เรารู้แล้วว่าอาจารย์เนี่ยจะออกข้อสอบอะไรเนี่ยเรารู้แล้วนะฮะทีนี้เนี่ยเนื้อหาสำคัญสำหรับในวิชาเนี่ยมันก็จะล้อตามไป เช่นในเรื่องของความหมายของกองมรดกเนี่ยซึ่งไม่ได้หมายรวมแต่ทรัพย์สินนะบางคนบอกโอ้ยได้รับมรดกเย้ดีใจอะไรเงี้ยกะว่ารวยแล้วเราได้รับมรดกเนี่ยนะฮะจริงๆมรดกเนี่ยไม่ได้หมายรวมเฉพาะทรัพย์สินนะ บางคนเนี่ยเข้าใจว่ากองมรดกหมายถึงทรัพย์สินอย่างเดียวมันยังรวมถึงสิทธิ์ด้วย และที่สำคัญคือมันรวมถึงหน้าที่และความรับผิดด้วยอ้าวเฮ้ยซวยแล้ว <laughs> อะไรผมรับมรดกนี่ผมมีหน้าที่ด้วยเหรอมี ผมรับมรดกผมมีความรับผิดด้วยเหรอมีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหอย่าเพิ่งไปดีอกดีใจจนออกนอกหน้านะฮะเขาได้มรดกมาหนึ่งล้านอาจจะโดนเจ้าหนี้มาทวงเก้าแสนก็ได้เนี่ยนะฮะเออโดนความรับผิดไปเก้าแสนเหลือทรัพย์จริงๆแค่แสนเดียวก็เป็นไปได้นะจ๊ะนี่คือความหมายของทรัพย์มรดกซึ่งซึ่งหมายรวมตั้งแต่ทรัพย์สินสิทธิหน้าที่แล้วก็รวมถึงความรับผิดด้วยนะครับนะอย่างที่สองครับกรณีการตกทอดแห่งทรัพย์มรดกโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อ มีการตุเย่กันเกิดขึ้นเนี่ยนะโอ้ไม่ว่าจะเป็นการตุเย่โดยธรรมชาติหรือธรรมดาแล้วฮะ โอ้ตายตามธรรมดาตายตามธรรมชาติเนี่ยนะโอ้โหก็เป็นไปตาม กฎธรรมชาติหรือว่าจะเป็นการตายด้วยผลของกฎหมายก็แล้วแต่เรียกเลยว่าเป็นไงฮะเป็นถูกสั่งให้เป็นบุคคลสาบสูญอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะเกิดอารมณ์การตกทอดของกองมรดกซึ่งพี่หมอบอกแล้วว่ามันจะตกไปทั้งทรัพย์ทั้งสิทธิ์ทั้งหน้าที่ทั้งความรับผิดเนี่ย มันก็จะถูกตกไป ทีนี้การตกในลักษณะของการตกเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีตกอยู่สองแบบคือตกแบบมีผู้รับพินัยกรรมอาจจะตัวตัวเจ้าของทรัพย์สินเจ้าของมรดกก็อาจจะบอกไว้เลยว่าขอมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับนางสาวพจมานสว่างวงเนี่ยเอาเป็นไงฮะไอ้ญาติพี่น้องเป็นไงเอาเสร็จเลยทีนี้เนี่ยนะฮะ <laughs> หรือถ้ากรณีไม่ไม่มีผู้รับพินัยกรรมมันก็จะเริ่มตกแก่ทายาทโดยธรรมหรือพวกญาติโกโหติกาซึ่งมีทั้งหมดหกอันดับหลักและหนึ่งอันดับเอ่อเขาเรียกหนึ่งอันดับลับนะฮะ <laughs> อันดับของภรรยาหรือสามีนั่นเองนะอ่ะก็จะตกแก่ญาติๆพวกนี้นะครับนะ นี่คือหลักการเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากเรียนวิชามรดกให้สนุกเนี่ยพี่หมอฝากไปดูหนังเรื่องนึงนะชื่อเรื่องว่า Knife Out Knife ที่แปลว่ามีดนะ Knife Out อะไรนะอ่าอะไรคดีปริศนาใครฆ่าคุณปู่อะไรลองไปดูนะน่าสนใจทีเดียวแหละนะครับนะเออเราจะได้รู้ว่าเอ้ยอันนี้คือผู้รับพินัยกรรมนะอันนี้คือทายาทโดยธรรมนะโดยปกติแล้วเนี่ยใครควรจะเป็นทายาทบ้างนะ <laughs> นะแล้วไอ้ไอ้ตัวฆาตกรจริงๆเนี่ยหรือไอ้ตัวที่คนปองร้ายจริงๆเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะรับมรดกตั้งแต่แรกหรือเปล่าอ่ะลองไปดูได้ไม่สปอยนะจ๊ะ อ่ะต่อมาที่เราต้องมาดูกันก็คืออ่ะเรารู้แล้วสมมุติไม่มีผู้รับพินัยกรรมอ่ะพอถ้ามีผู้รับพินัยกรรมเนี่ยเขาจะเอาไปทั้งหมดใช่ไหมจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีผู้รับพินัยกรรมเนี่ยมันก็จะเริ่มตกแก่ญาติแล้วก็จะมาดูแลตามกฎหมายใครที่เป็นญาติที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกบ้างนะฮะมีทั้งหมดกี่อันดับหกอันดับอ่าลักษณะก็คือญาติสนิทตัดญาติห่างอันดับหนึ่งคืออะไรอันดับสองคืออะไรอันดับสามคืออะไรอันดับสี่คืออะไรอันดับห้าคืออะไรอันดับหกคืออะไรสมมุติว่าถ้ามีอันดับสองแล้วเนี่ยอันดับสาม สี่ ห้า หกเนี่ยโดนตัดหมดเพราะใช้หลักญาติสนิทตัดญาติห่างเคยเล่าให้ฟังไปแล้วในเรื่องของอะไรฮะประวัติศาสตร์กฎหมายใช่ไหมจ๊ะอ่าแล้วก็ส่วนแบ่งมรดกก็คือกรณีที่ว่า ส่วนแบ่งมรดกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไปเป็นกรณีที่มีภรรยาด้วยเออถ้ามีภรรยาหรือสามีที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยมักจะต้องไปแบ่งไม่ใช่มักแหละต้องไปแบ่งเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นทายาทอันดับ infinity เลยคือจะตามไปแบ่งด้วยตลอดเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะมีลูกมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ภรรยาจะได้ตลอดนะโอ้ได้ตลอดเลยยิ่งมีแต่ญาติห่างๆเช่นมีแต่ลุงป้านะอานี่ภรรยารับไปเลยสองในสามอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะต้องไปแบ่งกับใครฮะไปแบ่งกับทางทางตัวของพ่อแม่ลูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ อ่ะการรับมรดกแทนที่กับการสืบมรดกพี่หมอพูดเกริ่นไปให้ฟังแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับอย่างเช่นกรณีคุณปู่ยังคุณปู่เป็นเจ้ามรดกนะฮะแต่คุณพ่อเนี่ยเสียไปก่อนแต่ว่าตัวหลานเนี่ยสามารถมารับมรดกแทนที่คุณพ่อได้นะครับไม่ได้เสียสิทธิ์ไปแต่อย่างใดนะครับเนาะอ่ะแต่ในการเสียสิทธิ์ของการรับมรดกเนี่ยหลักๆจะมีทั้งหมดหลายอย่างสี่อย่างห้าอย่างด้วยกันหนึ่งการถูกกำจัดให้มิให้ได้รับมรดกจะมีสองอย่างหลักนะ หนึ่งก็คือกรณีที่ค่อนข้างซีเรียสคือการยักย้ายทรัพย์มรดกคือการปิดบังนั่นเองอ่ะ โอ้ เป็นไงฮะเจ้ามรดกอาจจะมีที่ร้อยล้านอยู่เรารู้สึกว่าโอ้โหที่เนี้ย สมมุติว่าเราดูแล้วโอ้ยมีคนจะได้มรดกลูกห้าคนแบ่งห้าส่วน แทนที่ว่าโอ้โหเราจะเก็บไว้คนเดียวเนาะที่ร้อยไร่ร้อยล้านเนี่ย นะฮะต้องไปแบ่งอีกห้าคนพี่น้องเราเราไม่รักพี่น้องอีกสี่คนเลยเงี้ยเราเลยปิดบังยักย้ายไว้ไม่ให้เขารู้ว่าเอ้ยตรงนี้มีมรดกของคุณพ่ออีกนะไม่บอกเงี้ย <laughs> แบบนี้ก็จะถูกกำจัดไม่ให้ได้รับมรดกได้นะครับหรือกรณีที่ฐานเป็นผู้ไม่สมควรก็อย่างเช่นประมาณว่าไปฆ่าเจ้ามรดกหรือว่าไปปลอมพินัยกรรมเดี๋ยวพูดให้ฟังนะจ๊ะ การตัดไม่ให้ได้รับมรดกก็คือเป็นกรณีของเจ้ามรดกนั้นบอกเลยลูกคนนี้มันเสเพเหลือเกินตัดมันออกไม่ให้มันได้รับมรดกของฉันอ่าอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างที่สามการสละมรดกบอกไปแล้วเนาะก็คือเจตนาเลยว่าเฮ้ยฉันไม่อยากได้รับมรดกของตระกูลนี้นี่มันตระกูลต้องสาปอะไรก็ว่ากันไปฮะหรือการไม่ฟ้องเรียกในอายุความหนึ่งปีนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะเสียสิทธิ์ได้แต่หลักๆข้อสอบจะออก หนึ่งถึงสาม เป็นหลักนะข้อสี่แทบไม่เคยออกเลยนะครับก็คือการไม่ฟ้องเนี่ยนะครับเอ่อมรดกของพระภิกษุนานๆจะออกทีนะครับนะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าถ้าสมมุติพระภิกษุเนี่ยนะฮะมีทรัพย์สมบัติอยู่หนึ่งล้านนะฮะถ้ากรณีทำพินัยกรรมจะเป็นยังไง กรณีที่ที่ของพระภิกษุเนี่ยได้โอนให้ก่อนที่ท่านจะมรณภาพจะเป็นยังไง กรณีที่เป็นไงฮะไม่ได้มีการ ทำพินัยกรรมไว้ไม่ได้มีการโอโอนไปให้คนอื่นก่อนเนี่ยแล้วท่านมรณภาพไปก่อนเนี่ยมันจะตกเป็นของวัดที่ท่านมีภูมิลำเนาในการจำวัดอยู่อะไรประมาณนั้นนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับส่วนทรัพย์ที่ไม่มีทายาทเนี่ยฮะทรัพย์มรดกที่ไม่มีทายาทก็จะตกแก่แผ่นดินเนาะแล้วก็กรณีของพินัยกรรมมีกี่แบบนะฮะเขียนเองให้คนอื่นเขียนเขียนด้วยลายมือเขียนอะไรก็ว่ากันไปต้องมี keyword แบบไหนก็เดี๋ยวมีมีโอกาสได้พูดให้ฟังนิดหน่อยนะครับนะแต่หลักๆพี่หมอจะมาเน้นในเรื่องของตรงนี้ฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้ต้องเน้นเลยนะครับเพราะว่าปีหลังๆออกแต่ห้าขอบเขตนี้เพราะเขาถูกบีบให้ออกอยู่แค่สามข้อใช่ไหมจ๊ะแต่ตรงนี้ก็จะขอพูดให้ฟังเพราะว่าเคยออกข้อสอบเหมือนกันนะครับเนาะ อ่ะทีนี้ใน part นี้มาดูกันก่อน ความหมายของกองมรดกฮะ กองมรดกเนี่ยมันหมายรวมตั้งแต่ทรัพย์มรดกทรัพย์สินนะสิทธิหน้าที่และที่สำคัญมันมีความรับผิดพ่วงมาด้วยเพราะนั้นได้รับมรดกอย่าเพิ่งดีใจนะจ๊ะ <laughs> ได้ทรัพย์มาหนึ่งล้านอาจจะโดนความรับผิดไป เก้าแสน ก็ได้นะจ๊ะอ่าอย่างนี้เป็นต้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยนะฮะพี่หมอขอพูดขอดูมาตรา หนึ่งพันหกร้อย เลยนะ มาตรา หนึ่งพันหกร้อย ก็บอกภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ กองมรดกของผู้ตายได้แก่ทรัพย์สินทุกชนิดของผู้ตาย ตลอดถึงสิทธิหน้าที่และความรับผิดต่างๆเอาละสิมันมาหมดนะจ๊ะมันไม่ได้มาแต่ทรัพย์สินนะจ๊ะสิทธิหน้าที่และความรับผิดมันตามมาเฉยเลยนะเว้นแต่อ่าเว้นแต่โดยกฎหมายหรือโดยสภาพแล้วเป็นการเฉพาะตัวของผู้ตายโดยแท้ไอ้ตรงเนี้ยมันจะอยู่ในเรื่องของสิทธิเป็นหลักนะสิทธิเป็นหลักนะที่เราจะออกข้อสอบกันเลยเนี่ยคือ พูดให้ฟังงี้โดยปกติแล้วเนี่ยทรัพย์สินเนี่ยมันตกอยู่แล้วนะมันตกอยู่แล้วมันตกแก่แก่ตัวทายาทหรือผู้รับพินัยกรรมอยู่แล้วหน้าที่เนี่ยโดยปกติมันก็ตกนะความรับผิดมันก็ตกตกไปหมดอะแต่มันจะมีสิทธิ์บางอย่างที่มันไม่ตกเป็นไม่ไม่ตกไปเป็นมรดกแก่ทายาทอ่ะจะมีอะไรเดี๋ยวพูดให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วเนี่ย กองมรดกเนี่ยมันประกอบด้วยสี่เรื่องหลัก หนึ่งก็คือทรัพย์สินทุกชนิดนะฮะของผู้ตายซึ่งผู้ตายเนี่ยพี่หมอจะพูดสลับไปสลับมากับสามคำนี้ก็คือผู้ตายเจ้ามรดกเจ้าก็คือเจ้าของมรดกนั่นเองนะฮะก็คือเจ้าของทรัพย์สินเจ้าของมรดกนั่นเองก็คือถ้าพูดก็ให้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าพูดถึงเจ้ามรดกเนี่ยให้รู้ว่ากำลังพูดถึงคนที่ที่ตายแล้วทรัพย์สินสิทธิหน้าที่และความรับผิดกำลังจะตกทอดนะอ่าให้รู้ให้รู้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นกองมรดกมีหมายถึงหนึ่งก็คือทรัพย์สินทุกชนิดสองสิทธิสามหน้าที่และความรับผิดครับความรับผิดส่วนใหญ่บอกเป็นความรับผิดอาญาไหมเนี่ย <laughs> เกิดอะไรฮะ ญาติเราขออนุญาตกินน้ำนะ เกิดญาติเราฮะโอ้โหติดคุก <laughs> สมมุติสมมุติติดคุกติดตารางหรือมีคดีอยู่อย่างเงี้ย นะฮะมีคดีอยู่เงี้ย แล้วเรียกได้ว่าโอ้โห เราจะต้องไปรับผิดแทนคุณพ่อเราแม่สมมุติสมมุติเนี่ยนะฮะคุณพ่อเราอาจจะเออมีคดีอยู่เงี้ยนะฮะกำลังขึ้นศาลกำลังตัดสินเลยเงี้ยเราต้องไปรับความรับผิดทางอาญาแทนคุณพ่อไหมเนี่ยสมมุติคุณพ่อเราอาจจะนะใช่ไหมคำตอบคือไม่ต้องนะฮะมันเป็นความรับผิดทางแพ่งเท่านั้นนะคือความรับผิดในหนี้เท่านั้นไม่ใช่ความรับผิดอาญานะจ๊ะอ่ะ แต่ที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าทายาทนั้นไม่ต้องรับผิดในหนี้ของผู้ตายที่ตกทอดมาเกินกว่าทรัพย์มรดกตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูมาตรา หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง เขาบอกว่าทายาทไม่จำเป็นต้องรับผิดเกินกว่าทรัพย์มรดกที่ตกทอดมาแก่ตนหมายความว่าไง หมายความว่า <coughs> ถึงแม้เราจะมีความรับผิดในหนี้ของผู้ตายเนี่ยนะฮะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เราไม่ต้องรับผิดเกินกว่าทรัพย์มรดกที่ตกทอดมาแก่เรา สมมุติว่า เอ่อตัวผู้ตายเนี่ย ตัวเจ้ามรดกเนี่ยสมมุติว่าในรวยในรวยนี่คือคุณพ่อในหล่อนี่คือคุณลูกในรวยเนี่ยอาจจะมีทรัพย์สมบัติอยู่ร้อยล้าน แต่ในขณะเดียวกันมีหนี้อยู่เท่าไหร่มีหนี้อยู่ห้าสิบล้านมีในหล่อเป็นลูกชายคนเดียวเป็นทายาทคนเดียวก็ตกทอดมาแก่ในหล่อคนเดียวเนี่ยร้อยล้าน ถามว่าในหล่อยังต้องรับผิดในหนี้ของคุณพ่อห้าสิบล้านอยู่ไหมคำตอบคือต้องรับผิดอยู่เพราะว่ากองมรดกมันหมายรวมถึงความรับผิดด้วยใช่ไหมอย่างไรก็แล้วแต่ ในหนี้ห้าสิบล้านนั้นน่ะ เป็นไงฮะ เราก็รับผิดไม่เกินกว่าทรัพย์มรดกเพราะนั้นเราได้รับมรดกมาหนึ่งร้อยแต่เขาเป็นหนี้คุณพ่อเราเป็นหนี้เออคุณคุณเออก็คือในรวยเป็นหนี้ห้าสิบเราต้องรับผิดอยู่ไหมรับแต่รับเท่าไหร่ก็รับแค่ห้าสิบถามว่าเกินทรัพย์มรดกที่ได้มาไหมไม่เกินเพราะทรัพย์มรดกที่เราได้มาเราได้มาหนึ่งร้อยแต่ความรับผิดมันติดมาแค่ห้าสิบกลับกันฮะเกิดสมมุติว่า <laughs> เรารับมรดกมาแค่ห้าสิบ แต่คุณพ่อเราโอ้โหเป็นไงฮะเป็นหนี้อยู่ร้อยล้านอย่างเงี้ยเป็นหนี้อยู่ร้อยล้านนะฮะ ถามว่าทรัพย์ห้าสิบ ห้าสิบล้านเนี่ยมันตกมาแก่เราไหมตกตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อย แต่ถามว่าหนี้มันตกมาแก่เราไหมอีกร้อยล้านตก แต่เราต้องรับผิดเกินกว่าห้าสิบล้านไหมไม่ต้องเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะเอาห้าสิบล้านเราไปหมดเลย <laughs> ถูกไหมจ๊ะถูกไหมจ๊ะใช่ไหมถูกนะฮะแต่เรารับผิดไม่เกินห้าสิบล้านกับทรัพย์ไม่เกินทรัพย์มรดกที่เราได้มาเราได้มาห้าสิบเพราะฉะนั้นต่อให้หนี้มันตกมาหนึ่งร้อยเราก็รับผิดแค่ไม่เกินที่เราได้มาก็คือเท่าทุนอย่างมากก็เท่าทุนเนี่ยนะฮะไม่มีขาดทุนแน่นอนกรณีได้รับมรดกมาเพราะฉะนั้น เวลาได้รับมรดกมาเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะขาดทุนมีแต่เอ่อเท่าทุนกับได้กำไรนะฮะถูกไหมเออถ้าเกิดว่าพ่อเอ่ออะไรนะคนที่เป็นเจ้ามรดกเราเนี่ยเปิ้ลเขาไม่ได้มีอ่ะคุณแม่เราก็ได้คุณแม่เราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีเรียกได้ว่า ไม่ได้มีหนี้เยอะก็ไม่เป็นไรฮะมีแต่ทรัพย์สมบัติเนี่ยก็ตกมาถึงเราก็ชิวๆใช่ไหมจ๊ะแต่เกิดว่าสมมุติว่าคุณแม่เราเนี่ยเขามีหนี้เยอะเหลือเกินนะฮะมีหนี้เป็นร้อยล้านเนี่ยตกมาแก่เรายี่สิบล้านเนี่ยเราก็แค่เท่าทุนก็คือก็ไม่ได้อะไรเลยนะฮะยี่สิบล้านก็โดนเจ้าหนี้ลิบไปเท่านั้นเองอันนี้ก็ให้รู้หลักการนะจ๊ะเพราะฉะนั้นกองมรดกเนี่ยมาทั้งสิทธิ์ทรัพย์สินสิทธิหน้าที่แล้วก็ความรับผิดอย่างไรก็แล้วแต่ตามมาตราหนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ความรับผิดในหนี้ของผู้ตายนั้นที่ตกทอดมาถึงแม้จะตกทอดมาทั้งหมดแต่เรารับผิดไม่เกินกว่าเลยฮะทรัพย์มรดกที่เราได้เพราะฉะนั้นถ้าเราได้มาแค่ห้าสิบต่อให้หนี้มันจะตามเรามาร้อยหนึ่งเนี่ยเราก็รับผิดแค่ไม่เกินเท่าไหร่จ๊ะไม่เกินห้าสิบก็มีแต่เท่าทุนหรือกำไรเท่านั้นเองนะครับเนาะทีนี้ <coughs> กองมรดกจะตกแก่ทายาทเมื่อไหร่แน่นอนฮะเมื่อเป็นไงฮะตัวเจ้ามรดกนั้นเสียชีวิตตายตามธรรมชาติตามมาตราหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าที่บอกไว้ว่าเมื่อบุคคลใดตายฮะมรดกของผู้นั้นจะตกทอดแก่ทายาทซึ่งทายาทอาจจะเสียสิทธิ์แห่งมรดกไปได้โดยบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่นอย่างเช่นอะไรฮะเมื่อกี้ที่พี่หมอพูดไปถูกกำจัดถูกตัดสละใช่ไหมจ๊ะอาจจะเสียสิทธิ์ได้เพราะนั้นมาตราหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบอกไว้ชัดเลยว่าบุคคลจะตายเออบุคคลเนี่ยมรดกจะตกทอดเนี่ยก็ต่อเมื่อบุคคลนั้นตายนะอีกอย่างหนึ่งฮะ นอกจากจะตายตามธรรมดาก็จะตายด้วยผลทางกฎหมายมรดกก็ตกทอดเช่นเดียวกันก็คือการถูกศาลสั่งให้เป็นบุคคลสาบสูญตามมาตราหนึ่งพันหกร้อยสองที่บอกไว้ว่าเมื่อบุคคลใด ต้องถึง ขอไป ต้องถือว่าถึงแก่ความตายตามในมาตราหนึ่งเอ่อมาตราหกสิบสอง หกสิบสองนี่คือเรื่องบุคคลสาบสูญนะถ้าเกิดใครจำกันได้ใช่ไหมจ๊ะที่พี่หมอเคยสอนโอ้หลักกฎหมายเอกชนนานมาแล้วเนี่ยนะเออมรดกของบุคคลนั้นย่อมตกทอดแก่ทายาทเพราะนั้นเนี่ย keyword ที่อยากให้รู้ก็คือกองมรดกหมายถึงอะไรบ้างหมายถึงสี่อย่างแล้วมันจะตกทอดเมื่อไหร่ตกทอดเมื่อตายหรือถูกสั่งให้เป็นบุคคลสาบสูญนั่นเองนะครับเนาะ ทีนี้มาดูอันแรกกันก่อน บางคนบอกโอ้พี่หมอครับ ทรัพย์ทรัพย์เอ่อความรับผิดเนี่ยผมพอเข้าใจแล้วพี่หมอยกตัวอย่างทีนี้ผมขอดูรายละเอียดของทรัพย์สินสิทธิและหน้าที่หน่อยได้ไหมคำตอบคือได้ฮะทรัพย์สินเนี่ยอย่างที่บอกครับตามกฎหมายบอกว่าทรัพย์สินทุกชนิดของผู้ตายหรือของตัวเจ้ามรดกก็แล้วแต่เนี่ยนะ แล้วแต่จะเรียก แต่โดยนิยามแล้วเนี่ยนะ โดยนิยามการจะเป็นทรัพย์สินมรดกหรือว่าทรัพย์สินของเจ้ามรดกหรือทรัพย์สินของผู้ตายนั้นได้เนี่ยนะฮะจะต้องเป็นทรัพย์สินที่ตัวเจ้ามรดกนั้นมีอยู่ก่อนหรือขณะเสียชีวิตเพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ตามหลักกฎหมายใช่ไหมเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คนใดคนหนึ่งได้สิ้นสภาพบุคคลโดยการตายก็แล้วแต่โดยการถูกศาลสั่งให้เป็นบุคคลสาบสูญก็แล้วแต่นะ เมื่อนั้นเป็นไงฮะสิทธิหน้าที่และความรับผิดย่อมสิ้นสุดลงสิทธิ์ก็สิ้นสุดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อบุคคลคนนั้นตายแล้วเนี่ยนะฮะแม้จะยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับทรัพย์สินอยู่ไหมเนี่ยคำตอบคือไม่มีสิทธิ์แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นจะเป็นทรัพย์มรดกเป็นทรัพย์สินมรดกนั้นได้เนี่ยจะต้องเป็นทรัพย์สินที่ เจ้ามรดกมีอยู่ก่อนหรือขณะเสียชีวิต ทีนี้ เอาละสิ มันมีข้อยกเว้นเหมือนกันนะ บางครั้งเนี่ยถึงแม้ว่ามาภายหลังที่เจ้ามรดกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วตามกฎหมายก็ยังถือว่าเป็นทรัพย์มรดกเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันเพื่อมันเกิดความง่ายและความเป็นธรรมในการแบ่งทรัพย์มรดกเช่นอะไรบ้างสองข้อยกเว้นที่เฮ้ยมาทีหลังแต่ก็ยังเป็นถือว่าเป็นทรัพย์สินของผู้ตายซึ่งอารมณ์ประมาณย้อนหลังไปว่ากลายเป็นทรัพย์ของคนที่ตายแล้วแต่ว่าถูกอะไรฮะย้อนหลัง backward ไปตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะมีอะไรบ้างอันแรกครับกรณีกฎหมายกำหนดให้เป็นมรดกเช่นกรณีเงินประกันชีวิตจำได้ใช่ไหมพี่หมอสอนเรื่องประกันภัยไปแล้ว กรณีเงินประกันชีวิตเนี่ยเราจ่ายเบี้ยจ่ายเบี้ยจ่ายเบี้ยไปเนี่ยถึงเวลาปั๊บเป็นไงฮะเสียชีวิตอยู่ในอายุกรมธรรม์เนี่ยเราก็มีสิทธิ์จะได้หนึ่งล้านสองล้านสามล้านไอ้เงินส่วนเนี้ย ตามกฎหมายถือให้ว่าเป็นอะไรฮะเป็นมรดกนะเพราะถือว่าไอ้เงินส่วนเนี้ยถ้าไม่ได้มีการระบุผู้รับผลประโยชน์ไว้ใช่ไหมจ๊ะถ้าใครจำกันได้ก็ให้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องไปแบ่งให้กับทายาทโดยธรรมเพราะฉะนั้นตามกฎหมายเนี่ยมันถือว่าเป็นมรดกได้นะ อย่างที่สองครับดอกผลของทรัพย์สินนะ ไม่ว่าดอกผลนั้นเนี่ยนะฮะจะเป็นดอกผลที่เป็นดอกผลธรรมดา หรือเป็นดอกผลอะไรจ๊ะหรือจะเป็นดอกผลนิตินัยก็แล้วแต่ดอกผลธรรมดาเช่นอะไรฮะเจ้าทรัพย์เอ่อเจ้าของมรดกใช่ไหมฮะ เจ้ามรดกมีสวนทุเรียนอยู่เนี่ย และไอ้สวนทุเรียนเนี้ยมีลูกทุเรียนอยู่ใช่ไหมจ๊ะปีปีหนึ่งนี่ได้หลายล้านนะจ๊ะใครดูกันหรือยังครับวิมานหนามฮะเออหมอกูยอมแล้ว แล้วใครดูหรือยังแล้วจ๊ะเออ ขออภัยนะพูดตามหนังนะครับ บางคนบอก ลืมเลยพี่หมอพูดอะไรเนี่ยไปหมอแล้วเนี่ย ก็สมมุติว่าเนี่ยเป็นเจ้าของสวนทุเรียนเนี่ยมันทุถามว่าผลทุเรียนเนี่ยซึ่งโอ้โหรายได้หลายล้านเนี่ยนะฮะจะเป็นมรดกที่ต้องมาแบ่งกับทายาทไหมคำตอบคือต้องแบ่งฮะเพราะดอกผลของทรัพย์สินนั้นเนี่ยถ้าเป็นดอกผลธรรมดาอย่างกรณีลูกทุเรียนลูกโคลูกวัวเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของมรดกหรือเป็นดอกผลนิตินัยพวกเงินดอกเบี้ยค่าเช่าค่าปันผลเนี่ยนะมันก็เป็นดอกผลของตัวทรัพย์สินก็ถือเป็นทรัพย์มรดกเช่นเดียวกันเพราะนั้นเนี่ยตัวทรัพย์สินเนี่ย อาจจะหมายถึงทรัพย์ก็ได้นะไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นสังหาริมทรัพย์เช่นนาฬิกาข้อมือนะฮะรถนะฮะหรืออสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านอะไรก็แล้วแต่ก็ถือเป็นทรัพย์สินมรดกได้ หรือเงินฝากในธนาคารหุ้นนะฮะลิขสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่นะฮะอย่างเช่นผู้ตายอาจจะโอ้โหแต่งเรื่องอะไรฮะแต่งเรื่องเอ่ออะไรนิยายนะฮะโอ้โหแฮร์รี่พอตตุ้ยอะไรเงี้ยเป็นต้นเนี่ยนะโอ้โหได้ลิขสิทธิ์ปีละหลายล้านอะไรเงี้ยดอกผลของทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นดอกผลธรรมดาเช่นผลทุเรียนนะฮะหรือดอกผลนิตินัยค่าเช่าดอกเบี้ยปันผลก็แล้วแต่ พวกนี้ถือว่าเป็นทรัพย์มรดกทั้งสิ้นนะตรงเนี้ยเราจะต้องเข้าใจเลยเพราะว่ามันจะไปรีมิกซ์กับในส่วนของข้อที่สองข้อที่สามเนาะอ่ะแต่ใน part ต่อไปพี่หมอจะมาพูดถึงในเรื่องของสิทธิและหน้าที่จำกันได้ใช่ไหมจ๊ะ หนึ่งพันหกร้อย บอกว่าสิ่งที่เป็นทรัพย์มรดกมีไอ้กองมรดกมีทรัพย์สินมรดกสิทธิหน้าที่แล้วก็ความรับผิดพูดไปแล้วก็คือทรัพย์สินนะฮะกับความรับผิดเดี๋ยวจะพูดสิทธิและหน้าที่ต่อโดยเฉพาะในเรื่องของสิทธิที่จะออกข้อสอบตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อย นั่นเองถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอด้วยไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ